อยากส่งกระเป๋าเข้าช็อปไปทำความสะอาดฟรีๆ ทำแค่นี้เองค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ เอส เอ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ย Most ก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของกระเป๋า Dior นะคะที่ซื้อออกมาจากช็อปเนี่ยคุณสามารถส่งกระเป๋าเนี่ยทำความสะอาดได้ฟรีตลอดชีพเลยนะคะ ก็คือตัวน้องกระเป๋าเนี่ยคุณไม่ต้องมากังวลเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันสกปรกขึ้นมาหรือว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอยากจะทำความสะอาด จะต้องเอาไปเสียเงินนะคะทำสปาหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยเรามีบริการด้านนี้ค่ะ
Music licensing reimagined.
เพียงแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงค่ะถึงจะเอากระเป๋าเนี่ยไปส่งทำความสะอาดได้ฟรีในช็อปวันนี้โมสจะมาบอกวิธีกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คุณก็ต้องดูก่อนว่ากระเป๋าของคุณที่อยากจะทำความสะอาดเนี่ยอยากจะทำความสะอาดเพราะอะไรค่ะ เพราะว่าในกรณีของการทำความสะอาดกระเป๋าเนี่ยที่คุณสามารถส่งเข้าไปในช็อปเนี่ยมันสามารถทำได้ในบางกรณีเท่านั้น เช่น ถ้ากระเป๋าของคุณเนี่ยเพียงแค่แบบมีรอยเลอะเล็กน้อยนะคะทำความสะอาดทางช็อปเนี่ยเขาก็สามารถ clean ให้ได้
Artlist dot i o.
แต่ในบางกรณีค่ะ เช่น หลายคนเนี่ยมีปัญหานะคะ กระเป๋าสีตกนะคะ หรือที่เรียกกันว่า color transfer นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานี้เนี่ยอยากจะส่งกระเป๋าไป clean นะคะ กับทางช็อปเนี่ยจะสามารถทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่าทำได้ค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ มันก็จะไม่ได้ clean ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปว่า
Music licensing reimagined.
เรื่องปัญหาของสีตกเนี่ยมันแก้ได้ยากมากจริงๆ แล้วอีกหนึ่งปัญหาค่ะ เช่นบางคนที่มีกระเป๋าที่เป็นวัสดุของ Oblique นะคะ หรือว่าเป็น Jacquard Canvas นั่นเองค่ะทุกคน เจ้าตัว Oblique เนี่ยเขาก็เป็น textile ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นแบบผ้าทอสิ่งทอพวกนี้นะ เวลาที่เกิดการเลอะเทอะนะคะ สมมุติว่าถ้าคุณทำกาแฟหกใส่เนี่ยมันก็จะดูดซับรุบเข้าไปเลยใช่ไหมคะ การทำความสะอาดเนี่ยก็จะไม่สามารถทำความสะอาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณส่งกระเป๋าไปทำความสะอาดเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาก็จะทำความสะอาดให้คุณ เช่นแบบว่าเอาไป dry clean หรือว่าเช็ดหนังดูแลหนังอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนนั้นมากกว่า อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าคุณแบบใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยคุณอยากเอาเสื้อผ้าไปซักคล้ายๆอย่างนั้นค่ะ ถ้าเป็นปัญหาที่แบบเสื้อสีตกนะคะ หรือว่าปัญหาที่เสื้อโดนกาแฟหกใส่อะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็จะไม่ได้แบบว่าซักปุ๊บแล้วมันก็หายไปเลยถูกไหมคะ มันจะต้องมีวิธีแก้อีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นอีกหนึ่งปัญหาซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดเลย โอเคไหม อันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากเอากระเป๋าเข้าร้าน brandname เนี่ยไปทำความสะอาดขั้นตอนต่อไปก็คือ คุณก็สามารถนำน้องกระเป๋านะคะ เดินถือเข้าไปในร้าน brandname ได้เลยค่ะ แล้วก็บอกกับพนักงานบอกกับ เอส เอ ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเอากระเป๋ามา clean ทำความสะอาดค่ะ พอ เอส เอ เขาทราบเรื่องเนี่ยเขาก็จะต้องไปหยิบใบ care มานะคะ เพื่อมากรอก อันนี้เนี่ยก็จะมีการกรอกเกี่ยวกับว่ากระเป๋าที่คุณนำมาเนี่ยเป็นรุ่นอะไรปีอะไรอย่างนี้คุณก็ต้องมีข้อมูลนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเอออยากจะทำความสะอาดส่วนไหนมีปัญหาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแบบนี้นะคะ พอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ใบเป็นใบ
Music licensing reimagined.
care นะคะสองใบแยกกันหนึ่งใบเนี่ยจะอยู่กับทางช็อปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบเนี่ยก็จะอยู่กับคุณลูกค้า ใบที่คุณลูกค้าเก็บไว้เนี่ยก็จะมีเบอร์ติดต่อนะคะ ชื่อพนักงานที่รับเรื่องนะคะ แล้วก็มีระยะเวลาเนี่ยบอกไปด้วย แต่ว่าในบางกรณีเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ละเคสแต่ละอย่างเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาแตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็เจ้าเคสการทำความสะอาดเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องส่งตรงกลับไปนะคะ ให้กับ head ที่แบบว่าเป็น expert ทางด้านทำความสะอาดจัดการให้กับคุณโดยเฉพาะค่ะ
Artlist dot i o.
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ากระเป๋าของคุณเนี่ยจะถูกดูแลนะคะกับผู้ที่รักกระเป๋านะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญอย่างที่สุดแน่นอนค่ะ หลังจากนี้ค่ะสิ่งที่ต้องทำค่ะก็มีแค่รอให้พนักงานนะคะ หรือว่า เอส เอ เนี่ยติดต่อคุณกลับมานะคะ แล้วคุณก็กลับไปรับน้องกระเป๋าของคุณกลับมาแบบที่สะอาดวิ่งได้เลย
Music licensing reimagined.
โอเคไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าหลายๆคนยังไม่รู้กันโมสก็เลยนำเคล็ดลับแบบนี้มาแชร์กันนะคะ แล้วใครที่อยากให้โมสนะคะนำเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับแบบนี้นะคะ มาแชร์กันอีกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีคนไลค์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวโมสจะนำมาแชร์อีกแน่นอนค่ะแล้วใครที่ไม่อยากจะพลาดนะคะ เนื้อหาดีๆแบบนี้ชอบเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กด all ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ทุกเนื้อหาที่โมสส่งตรงให้กับมือถือของคุณเลย
Artlist dot i o.
โอเคไหมคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย adios.